อะไรลูก อะไรลูก หนูจะลุกขึ้นเหรอลูก อะไรลูก อะไรลูก โอ้โห คานเหมือนยายทวดเลย อยู่ท่าเดียวกับยายทวดเลย อะไรคะ อาจารย์ อาจารย์จ้าจ้า
ทานสิละปู่เขามันสิไป
สิไปแล้วบอลูกสิลุกขึ้นแล้วบอลูก
โอ้ยเอาแน่นี่ล่ะ ข้านที่ยายตัวยายตัวข้านนี่ของมัน เพราะข้านเนี่ยอะไรมันเจ็บเจ็บก็ เจ็บอยู่นี่ เจ็บอยู่กระดูกกัดไตหนังลงไป
อะไรลูก อะไรลูก ไม่กินผ้า จ้ามาจ้าจริงจ้าขาสีขึ้นฟาราคาสีเกเด <laughs> จ้ามาจ้าจริงจ้ามาจ้าจริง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 จ้า
มันบ่อยากมือบ่อยากนอนก็บ่อยากนอนเนาะ
อะจริงจ้าจริงจ้าจริงจ้ามาลืบจึบจึมาลิงจ้าจริงจ้า อ่ะยิ้มบานยิ้มบานหน่อยแล้วยิ้มบานหน่อยแล้วหนึ่งสองสาม ไอ้เย่ ยิ้มกัน เอาคือให้ อ่ะ โอ้ โอ้ทำไมใส่ถุงมือให้ตัวตลอดเวลาเลยอ่ะหนูหนาว
มันบ่แม่นล่ะ บ่แม่นมันสิอยากนอนของอัน
บายแล้วไอ้นั่นแล้ว
โอ้ยบ่ บ่มันแต่อยากเล่น บ่ายสิบ่ายสองแล้วมันถึง
อยากเล่น อยากหยอกบ่ลูกไอ้คนหยอกบ่ลูกจะเอ๊ะ จะเอ๊ะผมแหม
ผมมันกำลังปวงแล้วนะผากมันพ่วงต่ำยาวแล้วดำแล้ว มันดำจุดแล้วได้เลาะตีนหน้าผากมันมันต่ำๆนึง ยาวแล้วดำแล้วว่ามันสิไข่มันบ่แม่นแต่ผมดำกัน
ปากบ่นี่ ปากบ่นี่ แม่นปากบ่นี่ แม่นปากบ่นี่ ฮะ ใช่ปากไหมคะ อือ
มัน
อุ้ย
มันก็ขาวซ้ำพอนั่นล่ะขามันเอาไปใส่มันตีละแขนกับขา
อืม อืม
น่ะเทียบกัน
อืม อืม
ผู้หญิงเขาสิขาวกว่าผู้ชาย
อืม
ดำได้แต่หนูบ่ได้ดำนะ
อะ
อะไรคะลูก เอ้า เอ้า ป๊าป๊าทำอะไรหนูลูก
หมกข้านไปแล้วมันเห็ดแต่มันสิเห็ด
อะไรคะ หนูเป็นอะไรคะลูก อืม
สิไปอยู่บ้าน
ได้เอ๋
บ้านของมึง
ไปเฮ็ดหยัง
เอาปะ โอ้จะเอาไปให้มันยำใดกันดอกมันเมืองทีหนึ่ง
โอ้ยมันบ่มาง่ายดอก ออกซื้อๆถามซื้อ
อะไรคะลูก ไปเราไปขี่รถเล่นไปลูกปะ
ไปพอแล้ววันที่หนึ่ง ก็เมื่อย
ป่ะเราไปเที่ยวปะ ไปขี่รถเล่นหน้าบ้านปะลูกปะ
มันแดด พอมันเอาหมูประพานหันเอาหมูกุจูดกุตูดดินนาวๆอยู่กองดาขึ้นหมกสูงนึง
นี่คะ จ้าเอ๋ นาริตาน้อย นาริตาน้อยจ๋า อะ อันอะไรฉี่แดงๆไหมลูก อ่ะเห็นไหมไหมเห็นแบบนี้ไหม นาริตะ เป็นไรลูก ง่วงนอนใช่ไหมคะ ป๊าป๊ากวนหนู อ่าหนูอยากลุกเหรอลูกหนูอยากลุกเหรอคะ
อื ม
มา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  มานี่มานี่มามานี่มา
ดีใจหลาย
สมน้ำหนามึงเด้อบักโควิดนี่บักโควิดนี่มึงสมน้ำหนามึงโลดน้อยล่ะ สมน้ำหนามึงเลยบักโควิดเนี่ย มามีกับป๊าป๊าได้อยู่กับหนูเลย ฮัทจริงฮัทจริง โอ้โห
โอ้โห
เอาเขามาป้อนกันนะนี่ เอาเขามาป้อนกันนะนี่
ใหญ่ไว้ไปหยังเนาะก่อน ที่เขา
จ้าเอ๋
มึงก็ว่าตายย้อนเขานะแพ้ว
จ้าเอ๋สวัสด
แม่นมบ่หลายได้บิ แม่เทพมันนมบ่หลาย
ี
พ่อใหญ่มันเอาตะเขาป้อน
สวัสดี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 ค่ะสวัสดีค่ะ
เอาเขาป้อน
ไปเราไปเที่ยวไป
กิน
ไป
แต่ว่ามันบ่กินหลายคือแจ๋วแจ๋วหนูว่า
อืมลิปสติกนะหนู
คือกันล่ะก็มันเว้ากอกโกกกินนมสัตว์
พ่อทำอะไรหนูนี่ฮะทำไมให้หนูร้องไห้
มันกล้าเว้ากล้าปากเธอได้หัน
อะตึงอะมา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 โอ้ยมามาลูกมา เปิดให้หน่อย
อันว่าหันคือตังตึงเติบ
อย่าปิดแน่นนะขวดนมเนี่ย
เออเอออย่าปากลูกมึงวังวังใดหันคือจังหูดังไงเติบอยู่ มือนี่เราหูดังน้อยหน่อยตีบเขาคู่มืออ้า จะอะไรหันใจเนาะ ดังนั้น ดังน้อยปากน้อยนะเจ้าว่าตัว
น้ำตา
น้ำตาน้องย่อยคิดหอดหอยความหลัง
อัน
มีวันตัวหนึ่งลอยว่ายน้ำมาดูเจ็บช้ำสวงอุรากว่าที่เคย
ข้าน
อย่าร้องเสียงมันไหลนะ
มันเพล
หนูไม่ชอบเพลงแบบนี้หนูชอบเพลงหมอลำใช่ไหมลูก
ให้ลองรูปสติก
ทำกินเขาอย่างนี้เป็นอย่างนี้
อย่างยาย
แต่ว่า
ผู้ใด
อีหนูนี่ล่ะถ้ามันได้กินเขาอีมันสิผู้ใหญ่อยู่ซั่นดอก บ่พามันกินเขามันก็บ่ใหญ่
ขี้โพออกย่ายขี้โพออกโซเชียล
โอ้ยกูฮ้อนสิตายเลยตัวน้องมึงท้องกูไข่ เจ้าบ่ได้แน่นท้องดอก
ไปหาหมอบ่
บ่มันไปแม่งดอกมันตายแล้วสูกูสิตายมันไว คือลำบากเอ๊ะ
บอกว่าจะทิพย์ทั่วแดนเด้อ
ให้สิเลี้ยงหนูในหลัง
ลำบากแฮงเว้ย อันมื้อเช้านี่ย่างไปพ้อเพิ่นอยู่ย่างไปพุ่น
นี่แต่ยาแก้ปวดนี่แหละ
เอาปลาไปให้เอาปลาไปให้อีต้อยมึงต้มเด้อหัวมึงมึงก็นึ่งซั้นมึงก็ต้มใส่กันนั่นก็เอาตอนหนึ่งกับหัวหนึ่ง กับ
นี่แต่ยาแก้ปวดหน่อยล่ะนี่แต่ยาแก้ปวด
นี่ละนะยาแก้เสียเดา
นี่ยาแก้ปวดนี่ ขนาดแคปซูล
แม่นพ่อใหญ่จันว่าอีหลีเดะพ่อใหญ่จันอั่นผัวอีโตพ่ออีหนิงอะนะโอ้ยซั้นเห็นหลานมาแต่ไสเมื่อยๆก็พอมีแรงยายซั้น ลูกหลานเลาน่ะ
เอาครีมมาทาแก้มให้ลูกเนี่ย
บ่แม่นตั้งสิทนดอกโอ้ยมันเป็นสิโกน
มันเป็นอันนั้นอีกแล้วเนี่ย มันสิแตก
คันว่ามันก็บ่แน่นท้อง
ยังไม่กินน้ำเดียวกัน
มาทาเลย
สิไปได้นี่จะหน่อยนี่
ไปที่กัน
อำเภอเริงนั้นก็เป็นเมืองใหม่
ไปที่กัน
ไปใส่
ลูกพ่อกับไปที่กันนะลูก
จะไปกับป้าป้าใช่ปะล่ะ รถไม่อยู่สักคันนะจ๊ะ
รถเบนซ์ล่ะ
ฉันจะไป เพราะฉันมีรถไป
ก็ไปด้วยกัน
อิหยังสูสิว่าหยังสูคือสิว่าอิหยังแต่แต่ไวเด้อแต่เด้ออือวิกอืออืออันนี้วิกซักสั่งเฮ็ดแล้วบ่เว้าแล้วบ่กันแล้วบ่
<laughs> อหย่างเงี้ย
อิ ห่าขวบ
นั่นอีหยัง
คือว่าสูสิบอกอิหยังแต่เว็น ว่างหั้นมึงสิไปนั่น
เครื่องปั่นไฟ มาแล้วบอก
มาแล้วมาแต่เมื่อคืน
ซื้อเพลงอะไรก็ได้ใส่ปั่นไฟดิหมอไฟ ไปเพิ่มนะเป็นเพิ่มสิบห้าแอมป์เด้อหมอไฟเด้อ
อืม
ไปแอมเด่น
หาหนึ่ง
ที่ว่าหาแอมคือสิแพงแท้ คือสิหลายแท้ตั้งสองหมื่นเกือบสามหมื่นพู้นเขาเอาอีกพันสี่เด้โอ้อั่นหมื่นสี่หมื่นสี่พันเขาเอา
กันนั่นล่ะมันท้องเสียกันแม่นอยู่แต่ว่ามันแพงแต่สายอย่างมันซื้อแต่ว่าหมอมันมันเฮ็ดบ่ถูกต้อง
อ่าเพราะ พระอาจารย์เราซื้อมาไว้แล้วอันหยังก่อน หม้อมันสิหม้อหนึ่งห้าสิบห้าแรงตัวจั่งสิแม่น
ขาบ่ดุ
ยายร้องเพลงฟังแหน่
หยัง
ร้องเพลงฟังแหน่แฟนคลับบอก
ป่วงซะบ่
แฟนคลับขอมา
โอ้ย
เอาคำหนึ่งก็ได้
บอกเอายาแก้ปวดให้กูกินแล้วกูสิเฮ็ดอิหยังก็ได้
พาราบอก
เออพารากูบ่อึด เอาแค่มึงซื้อมาใส่ยาแก้ปวดกูเดี๋ยวให้พ่อมึงกินมันเซา
อ๋อ
งวดกูล้มน่ะอือ
ยาอันนั้น อ่าคอนสแตนแหม เออเออ
ผู้ใหญ่บ้านนั่น อันเลาสิตายหลายว่าเลาไห้พู้น กูเอาให้เลากินบาดยังอยู่เม็ดหนึ่งนี่น้อยน้อยนี่เอาไปกินซะนี่ห่ามันไข้
พาว
เลาเซาญ้อน เลาเซาญ้อนเดะบัดผู้ใหญ่บ้านพ่อกูถามหา
ถ้าภาพนิ่งกันยัง
บอวิดีโอ
ฉันจะเอาภาพนิ่งแหม่
อัน
ใช่นะพ่อ